คุณเคยไหม แค่นั่งไถฟีดบนโซเชียลมีเดียอยู่ดีๆ แต่พอเลื่อนไปเจอคลิปเพื่อนออกไปทำกิจกรรมสนุกๆ เล่นเกมที่กำลังฮิต หรือซื้อของที่กำลังเป็นกระแสอยู่ คุณกลับรู้สึกเหมือนกำลังพลาดอะไรบางอย่างไป ความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณคนเดียว แต่มันคือ FOMO ภาวะยอดฮิตของคนยุคดิจิทัล ที่ทำให้หลายคนใช้ชีวิตอย่างกังวล เปรียบเทียบ และรู้สึกว่าตนเองไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรญภร ทองพรหม นิสิตชั้นปีที่ 2 คณะสังคมศาสตร์ สาขาจิตวิทยา ทุกคนคงสงสัยกันใช่ไหมคะ ว่า FOMO คืออะไร FOMO ย่อมาจากคำว่า Fear of Missing Out เป็นคำที่ใช้เรียกพฤติกรรมของคนที่กลัวการตกข่าว หรือพลาดบางสิ่งไป และกังวลว่าผู้อื่นกำลังมีประสบการณ์ที่ดีกว่าเรา จึงมักเช็คข่าวสารบ่อยกว่าปกติ และหากพลาดเรื่องใดไป ก็จะเกิดความเครียดหรือวิตกกังวลโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ แล้วแบบไหนที่เรียกว่าเข้าข่ายการเป็น FOMO มาดูตัวอย่างของอาการ FOMO กันค่ะ
1. ต้องเช็คโซเชียลมีเดียทุกครั้งที่ได้จับโทรศัพท์ 2. ตอบสนองต่อแจ้งเตือนจากโทรศัพท์โดยทันที และ 3. กระวนกระวายเมื่อไม่มีอินเทอร์เน็ตหรือเมื่อไม่ได้เช็คโทรศัพท์
แล้ว FOMO มีสาเหตุมาจากอะไรกันนะ
สาเหตุอย่างแรกเลยคือ เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม สาเหตุต่อมา การใช้สื่อสังคมออนไลน์ที่มากเกินไป และสาเหตุอีกอย่างหนึ่งคือ ลักษณะบุคลิกภาพที่ต้องการการยอมรับ
แล้ว FOMO ส่งผลกระทบต่อชีวิตเรายังไงบ้างนะ ไปดูกันเลยค่ะ
1. ส่งผลให้เกิดความเครียด วิตกกังวล ซึมเศร้า ลดความพึงพอใจในชีวิต และความนับถือตนเองต่ำลง 2. ส่งผลให้งานและการเรียนไม่มีประสิทธิภาพ รวมถึงความสัมพันธ์ในชีวิตไม่มีคุณภาพเท่าที่ควร และ 3. ส่งผลให้สุขภาพแย่ลง เช่น นอนดึก รับประทานอาหารไม่มีประโยชน์ และขาดการออกกำลังกาย
หากคุณมีอาการที่เข้าข่ายการเป็น FOMO มาดูวิธีการรับมือกันค่ะ
วิธีการรับมือข้อแรกคือ ทำดิจิทัลดีท็อกซ์ คือลดการใช้หน้าจอหรือโซเชียลมีเดียลง และเลือกเสพแต่สื่อที่ให้พลังบวก 2. ทำสิ่งที่ชอบหรือหางานอดิเรกทำ และหากยังไม่สามารถจัดการปัญหา FOMO ได้ ควรปรึกษาจิตแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ เพื่อหาวิธีการรับมือที่เหมาะสมต่อไปค่ะ
อาจดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่หากปล่อยไว้ก็อาจกลายเป็นการบั่นทอนความสุข และความสัมพันธ์ในชีวิตได้ ดังนั้น อย่าลืมหันมาใส่ใจตนเอง รู้จักพอใจในสิ่งที่มี และเก็บเกี่ยวความสุขจากสิ่งเล็กๆ ที่อยู่ตรงหน้ากันนะคะ